สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆมานำเสนอ วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ หลวงปู่จวนกล่าวไว้ว่า คนแบกโลกอยู่ต่ำ คนค้ำโลกอยู่กลาง คนวางโลกอยู่สูง คนจูงโลกอยู่รุงรัง